ถ้าพร้อมแล้วเอานิ้ววางไว้ที่จุดกึ่งกลาง เพิ่ม5ใช้ให้ตรงจุดนะ ตรงก้านนะลูก ก้านถูกไหม ลด4
สี่ เพราะสี่ไม่พอก็เหลือสี่คะแนน
คืนเพิ่ม3
สาม
2
สองไม่พอก็สองสองคือ
เซต0ตอบครับ ตอบเท่าไหร่ครับ
หก
6ถูกต้องครับ เอาข้อต่อไป เพิ่ม2
เพิ่มสอง
4
สี่ไม่พอก็สามสี่
ลด3ลดนะ ไม่ใช่เพิ่มนะลูก แป๊บหนึ่ง เรามี6ใช่ไหม ลด3ยังไง
ลบสามไม่พอก็เหลือสามคือสอง
เพิ่ม4
ถ้าสี่ไม่พอเธอสี่คะแนน
เซต0ตอบครับ
เจ็ด
7ถูกต้อง เก่งมากครับผม
ใครเก่งกว่า
เก่งทุกคนเลย
แต่แล้วคุณครูให้